ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่นะครับ สามกันยายน นะ ฮานอยกาชาดวันที่ นะครับ ครับ ครับ เลยนะครับ ครับ เก้ากับศูนย์นะครับออกสี่โมงเย็นนะครับฮานอยกาชาดออกพร้อมกันกับ ฮานอย ก็กินเลยนะครับ จุดเด่นครับเก้าสี่สี่เก้า ตัวเต็งนะเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ครับตามนี้แล้วกันครับ ขอบคุณมาก ครับ